วิ่งนี่
นี่
วิ่งนี่ วิ่งนี่
เลือด
ไม่แล้วเว้ยมึงจะตายไม่ไล่แล้วเว้ยมึงตายแล้วพวกกูจะอยู่ยังไงอีนี่
โอ้ยอีเวนคิดฆ่าตัวตายอยู่อีกไม่กี่วันมึงก็ตายแล้วอีวินนี่
โอ้ยมัวแต่พูดมากกันอยู่นั่นแหละ พาไปโรงพยาบาลดีกว่า
ระหว่างพาไปโรงพยาบาลกับซื้อโลงศพอันไหนไวกว่ากันวะ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยพอไล่เลยนะเพิ่งเป็นขนาดนี้แล้วมึงยังไม่เห็นอีกเหรอไป
วินนี่
ไป
ลงมาไป
โรงพยาบาล
แล้ว
ไอ้นี่ใจดีๆมันต้องใจดีๆมึงต้องไม่เป็นอะไรนะเว้ย
ครับเพราะเมื่อกี้ที่ตรวจอาการนะฮะสมองได้รับกระทบกระเทือนอย่างแรงนะฮะผมก็ต้องขอดูอาการ 48 ชั่วโมงว่าจะต้องผ่าตัดหรือไม่ นะฮะ
ตรงนี้ยังดูไม่ไล่ใช่ไหมครับว่าผ่าหรือไม่ผ่า
ญาติ ไม่ได้ครับเพราะ ครับต้องดูก่อนเพราะว่าเดี๋ยวสมองจะบวมหรือไม่บวม
หัวกระทบกระเทือนของขิง
เหรอครับ นะครับญาติคนไข้ต้องทำใจไว้นิดนึงนะฮะดีหมอโทรจับแจ้งว่าจะต้องผ่าไม่ผ่านะครับ ขอบคุณมากครับผม
นี่อีหมาจู
จูดี้อ่ะ
จะเดินอะไรนักหนาเนี่ยจะเดินอะไรนักหนาเวียนหัว
เรียกถูก ก็เครียดเรื่องนางวินนี่สิ
มันก็เครียดเหมือนกันทุกคนนั่นแหละ
ใช่ นี่ก็ใกล้กำหนดที่จะถึงวันแข่งเข้ามาทุกทีแล้ว แล้วหายไปตัวหนึ่งเหลือ3ตัวล่าง มันก็ไม่ครบ แล้วเราจะแข่งได้ยังไงอ่ะ มึงเป็นเหี้ยอะไร กำลังใช้สมอง
ไม่มีมารยาท
ผู้ใหญ่เขาคุยกันไร้สาระ
วันนี้เราจะทำยังไงกันดีอ่ะ
ยิ่งคิดก็ยิ่งมืดตึ๊บ
ปวดหัวมากเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะมันจะต้องมาเป็นเวลานี้แล้วมันไม่กี่วันนี้แล้วเราจะไปหาใครทาง อีเหี้ย อยู่เฉยๆแล้วไหนผู้หลักผู้ใหญ่เขาคุยกันเนี่ย มึงไม่เห็นเขาคุยกันอยู่
โอ้ยคิดไม่ออก
ยิ่งคิดก็ยิ่งตื้อ
เฮ้ยกูเคี้ยวออกแล้ว
ขี้ออกมาเหม็นไหมเนี่ย
กูไม่ถามมาว่ากูขี้กูนี่กูเคี้ยวแล้วสมองนี่ขี้ออกแล้ว
อ๋อนึกว่าขี้ออกแล้ว
จะบ้าเหรอเอ้ย กูเห็นแล้วว่าเด็กมึงมีแวว
ใครอ่ะ
ใครที่จะมาแทงอีมิงนี่
ใครจะมาแทนได้
อีแย่นี่ไง
แย่
หนูกะแล้วหนูกะแล้วเจ๊ว่าเจ๊ต้องเห็นหนูกันนะเอ้ย
เฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอก
ทำไม
ประกวดครั้งนี้ก็เอาแต่อายุมากๆ40อัพขึ้นนี่อายุยังไม่ถึงเลย
ก็ไม่เห็นเป็นเลยฮะ เราก็เมคหน้าให้มันแก่ไล่นี่แต่งหน้าให้แก่แต่งง่ายที่เราแก่ๆเรายังแต่งสาวไล่เลยแต่งสาวเนี่ยยากกว่าแต่งแก่นั่นจะบอกให้
เออจริงด้วยอ่ะเจ๊
ตามแอนนี่มาแล้วกัน
นะ
ลองเสี่ยงดูเหรอ เดี๋ยวเกิดเขาเช็คอายุอ่ะดูบัตรประชาชนเนี่ยทำไงอ่ะ
เขาเห็นหน้าเก๋เขาก็ไม่เช็คแล้วว่าหน้ามันผ่าน
ใช่ เจ๊นี่ได้เลยเจ๊ แต่แก่ๆหน่อย
ง่า
เต้นกับเจ๊ได้แล้ว แต่เจ๊แต่ว่า
เรื่องมากอีก
หนูมีข้อสัญญานะเจ๊นะนี่
มีอะไรอีกอ่ะ
ถ้าเกิดว่าหนูเต้นกับเจ๊เจ๊เนี่ยเจ๊เจ๊ของหนูทุกคนเนี่ยนะจะต้องเลิกเรียกหนูว่านางแย้ ให้เปลี่ยนชื่อหนูเป็นหย่าย่า
ยังไม่ทันอะไรเลยเรื่องมากซะแล้ว
เราหาใครไม่ได้เลยนะเหลือมันคนเดียวแล้วยาย่าก็ยาย่า
นะ
ตกลงต้องเป็นมันจริงเหรอ
นะ
ไม่ใช่สิ
อย่าชื่อนี้ก็เก๋ดีว่ะ
ลองดูแล้วกัน
เจ๊
นี่หล่อนเป็นอะไรเสียงดังแต่เช้าเลย
เจ๊ก็หนูก็เปิดเพลงซ้อมเต้นกันนะจ๊ะก็ไม่คิดพวกเจ๊จะตื่นแล้วอ่ะ
นี่จะเต้นไปในงานอะไรเนี่ย
ก็งานที่เจ๊จะไปสมัครอะไรพวกทิฟฟานี่คาบาเล่อะไรกันนะจ๊ะดูเต้นสวยนะนี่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 จ้ะ
การจะเต้นอ่ะไม่ใช่ไปเฉพาะเอวมันต้องผิวไหวทั้งตัว รู้เดี๋ยวเจ๊จะทำให้รู้ครั้งเดียวพอนะ
ยังไงจ๊ะ
อย่ากระด้วงย้ายบ้าน
ทำไม ไม่สวยเหรอ
ไม่สวย การจะเต้นลีลามันต้องออก ผิวไหวอ่อนช้อย
ไหนมึงผิวไหวตรงไหน
เอาใหม่นี่ไง นี่
รู้บอกก็ได้
โอ้
น่าจะไปรำตึกกระติบ
หนังแย่เอ้ย
ขา
ไม่ว่าแต่ค่าเต้นเลยนะ หนังหน้าหล่อนก็ไม่ผ่านแล้วแหละ
ถ้าหนังหน้ามันไม่ผ่านก็หนังพวกเราผ่านไหม
ผ่าน
พวกเราสามคนเอามากวนรวมกันหนังหน้ายังสู้มันไม่ได้
แต่นี่
เฮ้ย เอ๊ะ
เราว่าไปอาบน้ำแต่งตัว เห็นว่าจะพาไปไหนนะ
จะพาไปเลี้ยงไงแต่ว่าสภาพนี้ไม่น่าไปเราต้องแต่งตัวให้เล็กสแมงแตง เดี๋ยววันนี้กูเป็นเจ้ามือ
อาบน้ำล้างของล้างไข่ให้เกลี้ยงก่อนเนาะ
ล้างหัวใจ
เหี้ย กูจะไม่อยากเป็นกระเทยเลย
ไปเร็วเข้าไป นำสิคะ
มึงกับต้องล้างนางๆแล้วได้ข่าวว่าไข่เหม็นมาก
แรงอ่ะ
แย่
ขา
ร้องเลยนะคะ
ขอโทษเจ๊ไปแล้วค่ะ
ยืนทำไรวะ
ไม่มีใครสนใจกูเลยนะ
ทำไม
กูตกเลือด
อีดอกอีสีดวงแตก
อุ้ยรู้ได้ไง
เคยเป็น
อะไรอุ้ย
เฮ้ย
ใครอายใคร
กูทัก
เขาทักนี่
จะไปสนามมวยกันเหรอเหมือนจะไปต่อยมวยอ่ะเห็นไม่เอาสายมงคลออกจากหัว
จะบ้าเหรอไปต่อยมึงนี่แหละ
นี่จะไปไหนกันเหรอจ๊ะ
อ๋อจะไปหาอะไรแพงๆกินซะหน่อย
แมลงอะเหรอ
แมลงแม่มึงเนี่ยไม่ใช่คางคก ของแพงๆ
อ๋ออันนี้ฉันมีข่าวดีมาบอกพวกเธอ4-5 ตัวเนี่ย
อ๋อข่าวเนี่ยเหรอ
ยัง
4-5 คนใช้คำพูดให้ถูกด้วยเธอ
อ๋อ4-5 คนของเธอที่มีข่าวดีมาบอกเรื่องใบสมัครฉันเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะ
อะไร
อุ้ยขออนุญาตนิดนึง
อะไรอีกอะ
แอบตั้งชื่อทีมให้พวกเธอด้วย
อยากรู้จังเลยว่าชื่ออะไร
อยากรู้ใช่ไหมอยากรู้ใช่ไหม
อยากรู้
อยากรู้อยากรู้มาก
ฉันอยากจะบอกว่าชื่อทีมเนี่ยน่าดูอลังการน้ำแตกมากเลยนะ
อะไรเหรอ
ไก่วรายุทธมาเจอนะขอซื้อขอลิขสิทธิ์หน่อยฉันจะมีขายให้เลยนะชื่อว่า อับแสงสปอร์ต ว้าวว้าว
เจ๊
อ้าวทำไมเงียบล่ะ
ชื่ออะไรนะ
อับแสงซุปเปอร์โอ
ซูเปอร์โอ
โอ
นี่แต่อย่ายาว่านะคะแต่ยังไม่โออ่ะสิชื่อมันแปลกๆไงก็ไม่รู้อ่ะ
อีดอกเฮ้ยอย่าเรื่องมากหน้าตาอย่างเราชื่ออย่างนี้ก็หรูแล้ว
เออ
จุดีว่าพวกเราเนี่ยไปทานข้าวพร้อมกันดีกว่านะคะ
จีบปากจีบคอหน้าเตะปาก
โอ้เจ๊
เสียงมึงเหมือนลิเกมากเลย
จะไปทานข้าวเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ไปก็ได้
ไปเถอะไม่ไหวแล้วหิวเนี่ย
นางแย้
อ่ะนี่เจ๊หนูบอกแล้วอย่าเรียกแย้เรียกแย้ให้เรียกยาย่าไงคะ
เฮ้ยเรื่องมากไปอีดายา
ใช่แย่ย่างไปเถอะไปเถอะหิวแล้ว
เจ๊
มาแล้วเนี่ยอย่าแย่แย้
เต็มที่ไปเลยนะพวกมึงวันนี้กูเลี้ยง
สัญญานะ
โอ้โห
สัญญาอยู่แล้ว
เจ๊
หลังนี้ดูเหมือนเล็กๆแต่ฝีมือระดับพักตาคัง
จริงป่ะ
5 ดาวเลยจะบอกให้
ไก่ย่างอ่ะโถ่เอ้ย
ระดับ5 ดาว6 ดาวนี่กุ๊กนี่ไม่ใช่มาจากเมืองไทย
กูมาจากไหน
พม่า
โอ้โหแล้วเอามาคุย
แล้วก็มาจากลาสเวกัสอร่อยไม่อร่อยสังเกต เด็กเสิร์ฟ
เป็นไงฮะ
พนักงานกุ๊กไปกินข้าวที่อื่นออก
เอ้า
อ้าว
ที่นี่
แม่บอกอร่อยทำไมเด็กเสิร์ฟไม่กินอ่ะ
ของลีๆก็ต้องเอาไว้ให้ลูกค้ากิน
อร่อย
ใช่ไหม
มัวแต่คุยอยู่นั่นเมื่อไหร่จะได้กินเลยหิวแล้วเนี่ย
เต็มที่เลยวันนี้เปสุกๆใครอยากกินอะไรสั่งไล่เลย
งั้นฉันสั่งก่อนนะ
สั่งอะไรเอ่ย
เอาไก่อบภูเขาไฟแล้วกัน
อยากกิน
เยี่ยมเลย
เจ๊เอาไก่อบ อะไรนะ
ไก่อบภูเขาไฟไง
นี่มึงเอาส่งไหนคิกเนี่ย
สมอง
มึงเอาไก่อบภูเขาไฟไก่ตายแล้วก็ต้องมาโดนเสียบอีกตายซ้ำตายซ้องเจ็บปวดแค่ไหนทุกทรมังในเมื่อแม่มันตายลูกมันอีก7 ตัวจะอยู่ก็ใครมันก็ต้องเกิดไปเป็นดาวลูกไก่ไปห้อยเคว้งคว้างอยู่บงท้องฟ้าน่าสังเวชยิ่งนักอีเหี้ยสั่งอะไรมาสร้างสั่งหน่อยสิ
จริงจังอะไรกับชีวิตนักหนาวะ
แม่ไม่ต้องสั่งแล้วสั่งเอง งั้นขอ ปลาช่อนลุยสวน
น่าปลาช่องลุยสวนเจ๊เอาปลาช่องลุยสวนตัว มึงสั่งอะไรนะ
ไม่ฉันลุยสวนไง
มึงนี่หนักยิ่งกว่ามังอีกแล้วเนี่ย
อุ้ย
แม่ไก่มันมีลูกไก่แค่7 ตัว ไก่นี่มีลูกแค่7 ตัว
ไง
แต่ปลาช่องนี่มีลูกคอกเป็นร้อยเป็นพางมึงเอาแม่มึงมาฆ่าตายแล้วลูกมันต้องกำพร้าแม่แล้วมันก็โดนคงอื่นรังแกโดนตัวใหญ่กินเป็นอาหารมึงเอาส่งไหนคิกเฮียมึงนี่ยิ่งตกนรกหนักของมึงสั่งเท่าเลย
โอ้ลิงจุกปากเลยเนี่ย
สั่งอะไรไม่คิกถูกแพงกูไม่ว่าหรอกแต่ให้มันสร้างสรรค์หน่อยให้มันประเทืองปัญญาให้มันรักสักหน่อย
จริงด้วยเจ๊
เบียดเบียนชีวิตสักตลอด
ตลอดเลยอ่ะ
เอางี้ละกัน ฉันอยากจะกินยอดมะพร้าวอ่อนผัดน้ำมันหอยอะค่ะ
นะก็แค่นั้นไปบางอาหารสามังสาวีรักยกมาพร้าวโอ่งใช่ไหม ยกมาพร้าวโอ่ง
เหรอ
โอ้โห อีสักว่าจะไม่ด่าแล้วนะ ยกมะพร้าวโอ่งมึงคิดดูต้องมะพร้าวมันไม่ใช่ต้องเตี้ยเตี้ยต้องมึงสูงแค่ไหนเสียงลอยฟ้านะบางนกเขาเหิม
โอ้
หัวมึงปีนขึ้นไปถ้าเกิดมาพลาดพลั้งลงมาตุ๊บ มันตายไปแล้วครอบครัวมันจะอยู่กับใครลูกเมียมันก็ต้องเดือดร้อนอีเหี้ยมึงสั่งเอาสนองใส่ในคิกฮะ เหี้ยมากเลย
เจ๊
นายเหี้ยนะจิตใจยังเหี้ยอีก
เจ๊ใจเย็นๆก่อนนะคะเจ
แม่งเอ้ยกูว่าจะไม่ปิดเสียงมึงกูไม่พูดเลยสักคำแต่สั่งอะไรที่มันประเทืองปัญญาหน่อยที่มันสร้างสรรค์หน่อย
๊ ใช่ เจ๊ นี่ฉันว่านะเรื่องสั่งอาหารดีกว่าสั่งน้ำเปล่าดีกว่าเจ๊
กินน้ำเปล่าเว้ย
กินน้ำเปล่าดีกว่า
ใช่เจ๊เอาน้ำเปล่า มึงสั่งอะไรนะ
น้ำเปล่าเจ๊
น้ำเปล่าอีกแล้วแม่งเอ้ยแต่ละตัวไม่ไล่หลังใจเลย
อะไรวะ
ในเมื่อทุกคนรวมหัวกันกินน้ำเปล่าไอ้นึงก็กินน้ำเปล่าไอ้นี่ก็กินน้ำเปล่าทุกคนในโลกรวมกันกินน้ำเปล่า แล้วพอน้ำแห้งหมดลำโคงกุ้งหอยปูปลามันจะอาศัยอะไรมันก็ตายตายอย่างอนาถาแดดแผดเผาร่างกายมันก็เกี่ยมไม่ตายโอ้ยกูรับไม่ไล่
เอา
เอาละ
กินน้ำเปล่าก็ไม่ได้
งั้นกับข้าวก็ไม่สั่งแล้ว
นั่น
น้ำเปล่าก็ไม่กิน
แล้วมึงจะกินอะไร
สั่งโค้กดีกว่า
นี่
มึงสั่งคกแล้วสากมึงจะอยู่กับใครสากมันก็ต้องกำพร้าเมีย
มึงเป็นอะไรของมึงไอ้เหี้ย
โดน
จริงจังกับชีวิตเหลือเกิน
จะเลี้ยงหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ตีเลยตีคนหนูขอตีหน่อยเถอะ
เออ
กูง่ายๆกู
ที่หลังถ้าไม่เปย์ไม่จ่ายก็ไม่ต้องเรียก
อะไร
ใช่
ง่ายๆ
อะไรเจ๊อะไรอะไร
อุ้ย ขอโทษนะคะ
อะไรอ่ะ
มีสายเข้ามาค่ะ
ตายแล้ว
สายเข้ามาหรือเข้ามาเตือนเข้าโทรศัพท์
นั่นนะ ใครเจ๊ใคร
เอ็นนี่นี่ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
มีอะไรแน่เลย
เสียงหล่อมากเลยเหมือนโอเปอเรเตอร์
อุ้ย คุณหมอเหรอคะ คุณหมอมีอะไรคะ วินนี่
นี่ทำไม
วินนี่ ต้องผ่าตัดเหรอคะ ผ่าตัดด่วนโอ้ย เงินเท่าไหร่คะ 50,000โอ้ยคุณพระช่วยอยู่ดีแทบช็อก อ๋อค่ะค่ะคุณหมอ ค่ะค่ะแค่นี้นะคะ
เกิดอะไรขึ้น
วินนี่ต้องผ่าตัดนะและผ่าตัดด่วนด้วยแล้วเงินนะต้องใช้
เท่าไหร่อ่ะ
50,000 บาทนะ
50,000จะไปหาที่ไหนเนี่ย
โอ๊ย
ลำบากยากเข็นนี่หาสัก 8,000 ก่อนนะมาซื้อโรงรีบมาเลย
โอ้โห
เนาะ
บ้าหรือไงเพื่อน
ช่วยกัน
หรือว่า
เพื่อนทั้งของ
ก่อน
ฉันจะยอมขายตัวฉันเองอะ
ใครจะซื้อมึง
ฉันลงทุนถึงขนาดนี้แล้วนะ
แค่มึงใครมึงคิดก็ผิดหวังแล้ว
ใช่
ถ้าสวยอย่างกูก็ไปอย่างหนึ่ง
โอ้โหพอกันเลยเจ๊
ฉันอยากจะเอาตัวฉันเข้าแลก
เฮียพวกมึงไม่บ้านไม่มีกระจวด
แหม มึงก็เหมือนกันอีแกไปยืนข้างต้นมะขามเทศอ่ะไม่รู้ว่ามึงกับมะขามเทศอะไรกันตายก่อน
นี่หนูพูดง่ายๆนะเราทั้ง5คนเนี่ย ไม่ได้สักคนค่ะ
เครียดจังเลยอ่ะ
แข่งเรื่องอะไร
ก็วินนี่ไงเราจะไปหาเงินที่ไหนล่ะพรุ่งนี้แล้วนะ
ก็ใช่ หิวก็หิวเครียดก็เครียด พาไปแทนที่จะเลี้ยงสั่งนู่นสั่งนี่ก็กินไม่ได้
ก็มึงสั่งแต่ของไม่ดี ของที่น่ากินมึงก็ไม่สั่งกิน
สั่งของไม่ดีหรือมึงไม่มีตังค์
โอเคกูไม่มีตังค์จบไหม
แค่นั้นแหละ
แล้วนางแย้ล่ะ
เฮียตลาดอยู่แค่ปากซอยเนี่ยมันหายไปครึ่งของวัง
โอ้ย
นี่หิวเนี่ยปวดท้องอะเนี่ย
มาแล้วเจ๊ หนูมาแล้วค่ะโทษที่เจ๊แหมช้าไปหน่อยอุ้ยเต็มเลยกับข้าวมาแล้วค่ะ
ไหนอะใบกะเพรามึงอะ
นี่ไงเจ๊
เฮียมึงใช้ที่ไหนอะกูอยากเห็นหน้าพ่อหน้าแม่มึงเหลือเกิน
เจ๊เนี่ยกะเพรานี่เจ๊ กล้วยเห็นมาเจ๊เขียวปี่เลย
ไว้นี่กูเอามากินวันนี้นะ ไม่ได้เอามาล่วงหน้าเป็นเดือนถึงได้กินไล่ ตลาดอยู่แค่ปากซอยมึงไปตั้งครึ่งข้องว่างกูอยากรู้มึงไปไหนมา
หนูอยากจะมาไวหรอกนะแต่
แล้วทำไมไม่ไปอ่ะ
ในตลาดนี่เจ๊คนเพียบเลยอ่ะหนูไม่รู้ว่าทำไมคนเยอะขนาดนั้นหนูเลยแหวกเข้าไปดูค่ะปรากฏว่าโจรปล้นธนาคารเจ๊
โจรปล้นธนาคาร
ใช่เจ๊นี่เห็นเขาบอกว่าได้เงินไปเป็นล้านเลยนะเจ๊นะ
ได้เงินหลายล้านเลย
ใช่แล้วก็ตำรวจเนี่ยยังตามจับโจรไม่ได้เลยเจ๊ โอ้โหชั่วจังเลยอ่ะพวกนี้เหรอ
เอาละ ฉันมีช่องทางหาเงินรักษาเพื่อนแล้ว
แกจะทำอะไรอ่ะ
ปล้นธนาคารสิวะ
เว้ย
เฮ้ย
ปล้นธนาคาร มันเป็นงานที่เสี่ยงมากเลยนะ เปลี่ยนใจเถอะ หรือว่าให้ฉันไปขายตัวดีกว่า
โอ้ยหน้าตาอย่างเงี้ยเหรอไอ้คางคกมาเลเซีย
พูดไม่ดูหนังหน้าตัวเองเลยมันพูดมากอ่ะพ่นยางใส่มังเลย
นี่อย่านะ
เฮ้ย
จริงเหรอเจ๊
แต่พวกเราไม่มีประสบการณ์เลยนะเว้ย
ไม่ต้องห่วง ฉันเคยมีประสบการณ์ ตอนเล็กๆฉันเคยปล้น
เคยปล้นมาแล้ว ปล้นอะไรที่ไหน
ที่โรงเรียน ปล้นยางรบ
ใหญ่มาก
ไม้บรรทัดดินสอสี
เกี่ยวกับ
แม้กระทั่งชอล์กเขียนกระดานดำของคุณครู
ให้มังละอย่างนั้น
ไม่มีใครสามารถจับฉันได้
โอ้ยอันนั้นเป็นเรื่องเด็กๆของเด็กๆเขา
มันก็ปล้นเหมือนกันไม่เห็นแตกต่างกันเลย
เราไม่มีทางออกที่ดีกว่านี้แล้วใช่ไหมอ่ะ
มันไม่ทันซะแล้วมันสายไปซะแล้ว
ถ้าหากว่าเราไม่ทำ
เครื่องเรา
วินนี่เพื่อนเราล่ะ
ต้องใจนี่
เพราะฉะนั้นแล้ว เราต้องทำเราต้องร่วมมือกัน เอา นางแย้ว่าไง
ไม่เอาด้วยเหรอ
เอาก็ได้เจ๊
รวมกลางเราอยู่ แยกกลางเราตายเพราะฉะนั้น รวมกลางถึงจะตายหมู่แต่เขาก็พร้อมใจกันตายใช่ไหมเพื่อน
ต้อง
ถั่วต้ม